เพราะสัปดาห์นี้เรื่องของเธอตกเป็นข่าวโด่งดัง ชื่อจริงเธอคือชื่อ ไรบีนาอินทชัย เป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบ กว่าปี ล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี้ย ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บกปส ของกองบัญชาการสอบสวนกลาง ได้จับกุมเธอที่บ้านพักหรูย่านเอกมัยตามหมายจับศาลอาญาข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ และกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหลังจากที่มีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนหน้านี้เธอตกเป็นข่าวอื้อฉาวว่าเธอฉ้อโกงเพื่อนสนิทในแก๊งนางฟ้า ซึ่งประกอบไปด้วยนางเอกดาราสาวแถวหน้าในวงการบันเทิงหลายคน คิดเป็นจำนวนเงินคนละหลายล้านบาทบางคนหลายสิบล้าน รวมๆแล้วน่าจะถึงหลักหลายร้อยล้านบาท แก๊งนางฟ้านี้ก็มีอะไรบางอย่างที่ผม เอะอะใจเอะใจมานานแล้วแล้วผมมีความรู้สึกว่า ผมรำคาญแก๊งนี้ คิดยังไงถึงใช้คำว่าแก๊งนางฟ้า ตอนนี้หนึ่งในนางฟ้ากลายเป็นนางมารไปแล้ว แล้วหลายๆนางฟ้าก็ปล่อยเงินกู้ให้นางมารคนนี้กู้ยืมเงินไป เอาไว้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องแก๊งนางฟ้าไม่ใช่แก๊งเดียวนะ อีกหลายๆแก๊งที่อวดรวย นะและในสุดแล้วชีวิตก็ต้องตกต่ำแบบนี้ให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนจะเข้าเรื่องนี้ผมขอเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับนานาไรบีน่ากันก่อนว่า ทำไมถึงมีชื่อเสียงถึงขั้นเรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าแก๊งนางฟ้า เธอมีชื่อจริงว่าไรบีน่าตันวิมลเกิดวันที่ห้าธันวาคมเป็นชาวจังหวัดสงขลา อายุอานามตอนนี้ก็ไม่น้อยแล้วนะสี่สิบห้าปี ในวันนี้ถือเป็นวันเกิดของเธอพอดี วันศุกร์ที่ห้านะฮะ เธอเรียนจบ ปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะรัฐศาสตร์รามคำแหง ก้าวสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักจัดรายการวิทยุมาก่อน กระทั่งเริ่มรับงานอีเวนต์ต่างๆเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นนักแสดงให้กับละครหลายเรื่อง กระทั่งเธอก้าวมาเป็นนักแข่งรถซึ่งปกติแล้วจะเป็นกีฬาของผู้ชายแต่เธอคว้ารางวัลรายการแข่งรถ เรียบมาแล้วหลายรายการกลายเป็นไอดอลของนักแข่งรถ ผู้หญิงรุ่นใหม่ เมื่อมีชื่อเสียงนานาไรบีน่ายังมีความสนิทสนมกับบรรดากลุ่มดารานักแสดงหญิงเจ็ดคน ซึ่งถูกเรียกว่าแก๊งนางฟ้าประกอบไปด้วย หนึ่ง นานาไรบีน่า สอง เจนนี่เทียนโพสุวรรณ สาม วุ้นเส้นวิริ ภา สี่ แอนอลิชา ห้า เจนสุดาปานโต หก พอลล่าเทเลอร์ และ เจ็ด คริสหอวัง แก๊งนี้มักจะรวมตัวโอกาสต่างๆ เช่นวันเกิดปาร์ตี้งานแต่งงาน จะไปร่วมงานกันรวมทั้งเวลาที่ใครในกลุ่มมีปัญหาจะช่วยกันปกป้องให้กำลังใจกัน ที่ผ่านมาแก๊งนางฟ้าใช่ว่าจะดีนัก ครั้งหนึ่งเจนี่เทียนโพสุวรรณกับคริสหอวังมีปัญหากันโดยมีวุ้นเส้น วิริธปภาเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ก็มีนานาไรบีน่าเป็นกาวใจให้ทั้งสอง กระทั่งงานแต่งงานของวุ้นเส้นเมื่อปีที่แล้วที่ประเทศฝรั่งเศส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกันอย่างหรูหราเวอร์วังยิ่งกว่า มหาเศรษฐีแก๊งนางฟ้าก็ไปกันครบ นานามี สามีชื่อเวไทเทเนียมหรือปริญญาอินทชัย สมาชิกวงดนตรีฮิปฮอปที่ชื่อว่าไทเทเนียมสัญชาติไทยอเมริกันแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบห้า ปีที่แล้ว มีลูกฝาแฝดสองคนมีธุรกิจหลายอย่าง เช่นมีร้านตัดผมที่ชื่อว่า Never Say Cut Never Say Cut ร้านเสื้อผ้าเด็กการจัดโครงการแข่งขันบาสเกตบอล วาย บี แอล Thailand การจัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์ต่างๆในทางการเมืองนานาเคยออกมา call out วิจารณ์ทางการเมืองหลายครั้งเช่น ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นานาเคยออกมา call out ขอวัคซีนที่ดีและฉีดฟรีให้ประชาชนเพราะเห็นป้ายฉีดวัคซีนฟรี ที่อเมริกาเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วน้ำตาจะไหล แต่เมื่อเจอคนไทยในสหรัฐออกมาวิพากษ์วิจารณ์เธอก็ตอบโต้เธอกับระบุว่ารู้ไหมที่ผ่านมาคนอเมริกันต้องเจออะไรบ้าง อาหารหมดชั้นวางคนยืนต่อแถวซื้ออาหารกักตุน แย่งซื้อทิชชู่ผู้คนเงียบเหงาหวาดระแวงกันเองซื้อปืนเพื่อป้องกันตัวเพราะเกิดการลักเล็กขโมยน้อย คนตายเวลาหลายพันคนคนติดโควิดวันละเป็นแสน โควิดระบาดหนักไปอยู่ไหนทำไมไม่มาร่วมทุกข์ มาร่วมแต่ตอนนี้ที่นี่สุขแล้วอยู่เมืองไทยสบายใจเฉิบ พอเมืองไทยติดหนักก็หนีมาอยู่อเมริกา มาบอกว่าดีงั้นดีงี้เพราะเขาผลิตเองแต่ตอนติดโควิดยาไม่มีให้สักเม็ด ให้กลับบ้านไปรักษาตัวเองตายที่บ้านหมอก็ไม่รู้ที่อเมริกาไม่มียาสักเม็ดไม่มีเตียงไม่เคยร้องเรียกหาเตียงไม่เคยด่าหมอพยาบาลไม่เคยด่ารัฐบาลตรวจเจอก็ให้กลับบ้านรักษาตัวที่บ้านเพราะคนที่นี่เข้าใจว่ามันเป็นโรคเกิดใหม่ไม่มียารักษา แล้วจะมาร้องไห้น้ำน้ำตาไหลเพื่ออะไร นอกจากนี้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ปีที่แล้ว ช่วงนี้ม็อบสามนี้ออกมาคอแล้วขับไล่รัฐบาลตอนนั้นก็มีกระแสย้ายประเทศเกิดขึ้น นานาก็เลยพาเวที่เป็นสามีและลูกสองคนบินไปนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เพื่อไปเซอร์ไพรส์แม่ของเวก่อนจะส่งลูกทั้งสองเรียนหนังสือชั้นเกรดสามที่อเมริกา แต่ไม่นานนักประมาณห้าเดือน นานาก็พาครอบครัวกลับมาเมืองไทยเพราะ ทนกับอากาศหนาวที่อเมริกาไม่ไหว นี่คือ เล็กๆน้อยๆในช่วงชีวิตของเธอมาถึงของจริงคือคดีฉ้อโกงล่าสุด กันเลยดีกว่า เริ่มจากเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมามีเพจสายดาร์กที่ชื่อว่าท่านเปาออกมาแฉว่าดาราชื่อนอ ชวนลงทุนออมเงินผู้เสียหายเพียบ มูลค่ารวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาทชาวเน็ตก็โยงไปที่วุ้นเส้น วิริฒิพาและนานาไรบีนาแต่วุ้นเส้นโพสต์ ไอ จี ตอบโต้ว่าไม่เกี่ยวข้องพันเปอร์เซ็นต์และจะฟ้องคนที่กล่าวหาส่วนนานา ไรบีนาก็โพสต์ช่วยยืนยันวุ้นเส้นไม่เกี่ยวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอมีข่าวออกมาก็เริ่มมีแก๊งนางฟ้าบางคนทยอยเลิกติดตามอินสตาแกรมของนานาไรบีนามีทั้งพอลล่าเทเลอร์เจนสุดาปานโตและคริสหอวัง ในที่สุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเดือนที่แล้วปลายเดือนนานาไรบีนาก็โพสต์คลิปลง ไอ จี Story ยอมรับว่า นอหนูนั้นคือนานาเองส่วนชื่อย่อตอเต่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับตัวเอง จะพัวพันหรือไม่ให้เป็นเรื่องของกฎหมาย นานาก็ลงไลฟ์ใน TikTok ยอมรับความผิดทั้งหมดกำลังรวบรวมยอดหนี้จริงๆทั้งหมดเท่าไหร่ ขอโทษเพื่อนสนิทที่โกหกไม่ยอมพูดความจริงโดยเฉพาะวุ้นเส้นที่ต้องมาเดือดร้อนและคนอื่นๆอย่างดาด้าที่ออกมารับแทนเพราะตัวเองไม่กล้าพูดความจริงกับเพื่อนๆพร้อมทั้งปฏิเสธสามีคือเวไทเทเนียมที่ไม่รู้เรื่องด้วยเนื่องจากตัวเองคุมบัญชีทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ไม่เคยแตะเบรกเรื่องการใช้เงินเรื่องนี้มาจากปัญหาที่หมุนเงินไม่ทันเพราะธุรกิจ และการใช้จ่ายล้วนๆยืนยันว่าไม่มีการพนันใดๆจากที่ขอโอกาสทำงานใช้หนี้ จะไม่หนีไปไหนแน่นอน แต่บรรดาผู้เสียหายเขาไม่รอคุยเจรจากับนานาไปแจ้งความบกปส ให้ดำเนินคดีกับนานาไรบีนาทั้งหมด สิบเจ็ด คน จนกระทั่งนำไปสู่การขอศาลอาญาออกหมายจับแล้วไปจับกลุ่มที่บ้านพักในที่สุด ก่อนที่เธอจะถูกจับกุมเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาเธอได้โพสต์ อินสตาแกรม ขอถอยออกจากโครงการแข่งขันบาสเกตบอล วาย บี แอล Thailand เพื่อจัดการและแก้ไขเรื่องส่วนตัวและ ให้ลีกเดินหน้าต่อไปได้ทีมงานทุกคนยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อทุกอย่างคลี่คลายจะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับ เราจะเรียกได้ไหมว่าพฤติการนานานั้นเป็นพฤติกรรมของสแกมเมอร์เช่นกัน เรามาดูพฤติกรรมนานากันบ้าง เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตุลาคม สาม ปีที่แล้ว ไรบีน่าชักชวนกลุ่มเพื่อนสนิทบุคคลใกล้ชิดกลุ่มผู้ปกครองในโรงเรียนนานาชาติที่ลูกแฝดทั้งสองคนเรียนอยู่แบ่งเป็นสี่ธุรกิจ หนึ่งธุรกิจปล่อยเงินกู้สินเชื่อบุคคลเสนอผลตอบแทนถึงสูงถึง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ สี่สิบแปดถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งมากกว่าเงินฝากในธนาคารมาก สอง ลงทุนเทรดหุ้นกับคนมีชื่อเสียงในวงการเทรดหุ้น สาม ขายหุ้นธุรกิจกีฬาบาสเกตบอลร้านอาหารต่างประเทศและบริษัทต่างๆของตน สี่ ลงทุนในกองทุนเครือธุรกิจครอบครัวรายใหญ่ นานาไรบีน่าอาศัยความเชื่อใจความน่าเชื่อถือในวงการบันเทิงประกอบกับเธอได้แอบอ้างผู้มีชื่อเสียงในวงแวดวงธุรกิจ เมื่อกลุ่ม ผู้เสียหายหลงเชื่อก็เลยโอนเงินมาร่วมลงทุน ทีแรกได้รับผลตอบแทนจริงประกอบกับนานาเอาหลักฐานโอนเงินและใบโอนหุ้น ให้ผู้เสียหายก็เลยโอนเงินลงทุนเรื่อยมา แต่ภายหลังค่อยค้นพบว่าหลักฐานโอนเงินและใบโอนหุ้นนั้น เป็นของปลอมทำขึ้นมาเอง ทีนี้มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ นานาไรบีน่าเริ่มไม่จ่ายผลตอบแทนให้ผู้เสียหายอ้างว่าบัญชีถูกหน่วยงานระงับธุรกรรมเลยจ่ายคืนเงินลงทุนและปันผลไม่ได้ พอผู้เสียหายทวงถามนานาไรบีน่าเลยเซ็นเช็คให้ แต่พอเอาเช็คไปขึ้นเงินปรากฏว่าเช็คเด้ง เพราะไม่มีเงินในบัญชี อีกทั้งภายหลังพอผู้เสียหายถามบุคคลที่มีชื่อเสียงที่นานาไรบีน่านำมาอ้าง ปรากฏว่าคนเหล่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลงการลงทุนแต่อย่างใดผู้เสียหายทั้ง สิบเจ็ด คน ก็เลยแจ้งความกับตำรวจรวมค่าเสียหายมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท หนึ่งในผู้เสียหายก่อนหน้านี้คือเจนี่เทียนโพสุวรรณหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้า ถูกนานาไรบีน่าชวนไปลงทุนร้านอาหารที่อเมริกา สาม ล้านบาท แต่สุดท้ายแล้วไม่มีการลงทุนจริง ส่วนผู้เสียหายคนอื่นๆไม่ประสงค์ปรากฏเป็นข่าว จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่านานาไรบีนาปลอมหลักฐานสลิปโอนเงินและปลอมแปลงเอกสารการโอนหุ้น บริษัทร้านตัดผมที่นานาเป็นเจ้าของพอ ไปเช็คเส้นทางการเงินปรากฏว่านานาไรบีนาไม่ได้นำเงินไปลงทุนตามที่กล่าวอ้าง กลับเบิกถอนเงินสดที่ธนาคารจำนวนมากแล้วนำเงิน ที่เข้ามาไปหมุนจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนรายอื่นลักษณะเข้าข่ายความผิดของการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือที่เราเคยชินกับคำว่าแชร์ลูกโซ่ แม้ว่านานาไรบีนาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างว่าไม่รู้กู้ยืมเงินในลักษณะแบบนี้ผิดกฎหมาย คิดว่าจะหาเงินมาชดใช้ผู้เสียหายแต่ตำรวจพบเอกสารสลิปการโอนเงินเอกสารโอนหุ้น รวมทั้งเอกสารการทำธุรกิจมากมายต่างๆนานาที่ถูกทำปลอมขึ้นมา เมื่อสืบสวนข้อมูลเชิงพฤติกรรมพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สาม ปีก่อน การเงินของนานาไรบีนาเริ่มขาดสภาพคล่อง เพราะเธอติดนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยธุรกิจขาดทุนหลายอย่าง จึงเริ่มออกอุบายชักชวนเพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวหลอกลงทุนอ้างชื่อนักธุรกิจ บุคคลที่มีชื่อเสียงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ธุรกิจที่อ้างนั้นกลับไม่มีอยู่จริง กุเรื่องเพื่อหลอกเอาเงินเช่นเดียวกับเอกสารการโอนหุ้นหรือสลิปโอนเงินต่างๆก็ทำปลอมขึ้นมาเพื่อไว้โชว์ให้หลงเชื่อว่ายังทำธุรกิจอยู่จริง ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าธุรกิจเดียวที่มีอยู่จริงคือธุรกิจร้านตัดผม Never Say Cut ที่ร่วมทำกับสามีเวไทเทเนียม เป็นรายได้เพียงแห่งเดียว เงินต่างๆที่เหลือส่วนใหญ่เป็นเงินที่มาจากการหลอกลวงทั้งสิ้น แถมนานาไรบีน่ายังเคยหลอกขายหุ้นทิปธุรกิจร้านตัดผมให้กับคนรู้จัก แล้วปลอมใบโอนหุ้นขึ้นมาเพื่อหลอกให้ตายใจว่าโอนหุ้นให้จริง ก่อนมาทราบภายหลังว่านานาไม่ได้โอนหุ้นจริงและเอกสารที่นำมาโชว์นั้นเป็นของปลอม ที่น่าสนใจนอกจากมี ไอโฟน เจ็ด เครื่อง Art Toy กระเป๋าเบอร์กินหลุยส์วุตตอง รถยนต์มินิคูเปอร์รุ่นแอคแมนสีขาวหนึ่งคันมีโฉนดที่ดินที่กรุงเทพและจังหวัดอ่างทอง ท่านผู้ชมครับแต่ของกลางที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือ Hardware Wallet ที่ชื่อ Ledger Nano X หนึ่งกล่องเป็นกระเป๋าเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลแบบ Cold Storage ซึ่งนักลงทุนเหรียญคริปโตใช้เพื่อเก็บ private key แบบออฟไลน์ตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต ทำให้ยากต่อการตรวจสอบและเจาะระบบจากแนวทางการสืบสวนเพราะว่า นานาไรบีนาเบิกถอนเงินสดจำนวนมากออกจากระบบธนาคารแบบผิดปกติ จึงเป็นไปได้ว่าอาจมีการแปลงสภาพเงินสด ที่ได้จากการระดมทุนไปสู่สินทรัพย์ดิจิทัลเช่นบิตคอยน์หรือสเตเบิลคอยน์ เพื่อซุกซ่อนทรัพย์สินจากการติดตามเจ้าหน้าที่ และเตรียมการฟอกเงินผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน ก็ได้เป็นต้องต้องเป็นเรื่องของตำรวจตรวจว่ากล่องฮาร์ดแวร์ wallet ตัวนี้จะเป็นกุญแจไขปริศนาเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาทที่หายไปได้หรือไม่ ที่น่าสนใจคือจากแนวทางการสืบสวนของตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่านานาไรบีน่า ทำทุกอย่างเพียงคนเดียวเชื่อว่ายังมีบุคคลอื่นที่เป็นคนใกล้ตัวหรือใกล้ชิดรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องทั้งนี้น่าสงสัยขึ้นอีกคือเวไทเทเนียมตั้งแต่ตำรวจเข้าจับกุมนานา ไม่เคยพบสามีอยู่ในบ้านแถมไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้ว ประมาณสามวันไม่เคยมีใครเห็นเวไทเทเนียมมาเยี่ยม หรือให้กำลังใจภรรยาเลย ที่ตำรวจสอบสวนกลาง ท่านผู้ชมครับ อุทาหรณ์ของนานาไรบีน่าเนี่ยผมเคยพูดในรายการความจริงมีหนึ่งเดียว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่หอประชุมธรรมศาสตร์ ผมบอกประเทศไทยนั้นเป็น land of scammer จริงๆเราเจอสแกมเมอร์ทุกรูปทุกแบบ นักการเมืองก็เป็นสแกมเมอร์ นะฮะ พระก็เป็นสแกมเมอร์ นะข้าราชการที่ทำงาน แต่จำเป็นต้องได้รับการหยอด น้ำร้อนน้ำชาเพื่อจะทำงานให้คล่องขึ้นก็เป็นสแกมเมอร์ นะฮะ งวดนี้มาถึงเรื่องใหญ่คือดาราที่มีชื่อเสียงก็เป็นสแกมเมอร์ แต่ผมคิดว่าที่ยิ่งใหญ่กว่าสแกมเมอร์คือผัวของสแกมเมอร์ต่างหาก นะ ผมไม่เชื่อใจนะฮะ ว่าผัวสแกมเมอร์บางคนเนี่ย จะไม่รู้เรื่อง นะฮะ พวกสแกมเมอร์โดยเฉพาะยิ่งพวกดาราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งนางฟ้าเนี่ย ชอบใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย สร้างภาพลวงตาให้กับโลกโซเชียล พวกนี้เนี่ยทำบาปทำกรรมให้กับลูกของตัวเอง วันนี้ลูกตัวเองลูกแฝดสองคนใครจะดูแลรับผิดชอบ การแก้ปัญหาชีวิต เมื่อเกิดปัญหาทางการเงิน นะฮะ นานาต้องยอมรับว่าเธอเนี่ยเอาเงินไปปรนเปรอสามีอย่างหนัก คือเวไทเทเนียม ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเธอ เวไทเทเนียมอยากได้ที่สวนผึ้งราชบุรีประมาณร้อยกว่าไร่ ก็ไปหาเงินมาซื้อให้สามีใช้ชื่อว่า Land of Us ดินแดนของเราสองคน เอามาทำเป็นลานกลางเต็นท์จัดอีเวนต์คอนเสิร์ตชื่อ Land of Music รีโนเวทบ้านที่พักอาศัยที่พักเอกมัยซึ่งพอเกิดเรื่องก็ประกาศขายราคาหกสิบกว่าล้านบาท แต่ไม่มีใครกล้าซื้อเพราะตัวที่ดินกับบ้านราคาไม่ถึง ท่านผู้ชมครับ ต้องยอมรับว่านานารักสามีคนนี้มาก สามีต้องการอะไรนานาจัดให้หมดทุกอย่าง ที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับ <coughs> พอตำรวจไปตรวจค้นเหลือแค่มินิคูเปอร์หนึ่งคันดูแล้วราคาเหลือไม่กี่แสนบาท กับกระเป๋าแบรนด์เนมเก่าๆสองใบ และไอ้เงินร้อยกว่าล้านบาทมันหายไปไหนเนี่ย เอาเงินไปทำสินค้าแบรนด์เนมให้กับเวคือทำแบรนด์แว่นตาเสื้อผ้านาฬิกาของตัวเองขึ้นมา แต่ขายไม่ได้ ผมคิดว่าคุณเวไทเทเนียมต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่คุณโกหกสังคมได้แต่คุณจะโกหกเส้นทางการเงินไม่ได้ เพราะถ้าเส้นทางการเงินของนานาไรบีน่านั้นผ่านเข้าบัญชีคุณเนี่ยคุณจะต้องเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดเพราะความรักของคุณกับนานานั้นมันลึกซึ้งมาก นานาทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะคือหรือพูดง่ายๆว่ายอมเจ๊งเพื่อผัว ก็ได้ นะฮะเพราะเวไทเทเนียมนั้นถ้าจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้ นานารักผัวมากผัวอยากได้อะไรก็หาให้ โชคร้ายก็ตกไปอยู่กับบรรดาแก๊งนางฟ้าก่อน แล้วหลังสุดก็กลายเป็นการไปขอยืมเงิน หรือชักชวนให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ลูกเรียนอยู่โรงเรียนเดียวนานาชาติกับ กับพวกพ่อแม่ผู้ปกครองอื่นๆเอา เงินเอาทองมา เพื่อการลงทุน ในที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับ ผมเคยพูดแล้วไงท่านผู้ชม ในรายการ ความจริงมีหนึ่งเดียววันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ผมบอกว่าสแกมเมอร์เนี่ยทำผิดศีลสองข้อ ข้อแรก คืออทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือไปเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองมาเป็นของตัวเอง และในการทำเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องผิดศีลข้อที่สี่ก็คือมุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ท่านผู้ชมครับ นี่บทเรียนที่สำคัญแล้วก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องเก่า ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วไอ้คนอวดรวยเนี่ยมีข้อสงสัยเพราะว่าคนรวยจริง ไม่เคยแสดงความร่ำรวยออกมา คนรวยจริงนั้นจะรวยเงียบเก็บเงินเก็บทองไว้ไม่แสดงออก แม้แต่น้ำท่วมหาดใหญ่แม่ก็ยังไม่ยอมบริจาคไปเลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวจะโดนรีดโดนไถกันต่อ นี่คือคนรวยจริง ส่วนรวยแล้วจะเห็นกันตัวยังไงก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลว่ากันไม่ได้ โดยพื้นฐานแล้วคนที่รวยจริงนั้น จะเป็นคนที่เค็ม หวงเงินหวงทอง หลายคนที่ตกอับจากรายการไม่ว่าจะเป็นดาราที่หลังจากหลังจากที่ไม่มีงานให้ทำเพราะว่าโซเชียลมีเดียนั้นเกิดขึ้นมา ทำให้ทั้งละครทั้งพิธีกรทั้งจันจัดอีเวนต์นั้นมันหมดความหมายไป แต่ดาราหลายคนนั้นก็ตัดสินใจ ทำตัวให้เป็นตีนติดดินไม่ว่าจะเป็นอาร์ตพสุ ซึ่งทำหมูกรอบขายหรือหลายต่อหลายคนก็ทำอาหารขาย เขาก็อยู่ได้เขาก็มีความสุข แต่เผอิญนานาไรบีนานั้น ไปติดกับดักของความหรูหราฟุ่มเฟือย เพื่อเอาความหรูหราและฟุ่มเฟือยนั้น เป็นฐานที่จะหนุนให้ตัวเองนั้น ดูเท่ดูสวยดูหล่อดูเก๋ แล้วดูไฮโซ ทั้งทั้งที่ตัวเองรู้ดีอยู่ว่าเงิน ที่ให้ ได้มาเพื่อเป็นพื้นฐานให้ตัวเองเหยียบ ขึ้นก้อนเมฆเพื่อให้ดูว่าตัวเองนั้นรวยหรูฟู่ฟ้าทั้งหมดนั้นไม่ใช่เงินของตัวเอง แต่อย่างที่ผมบอกนะฮะ เมื่อเหยียบก้อนเมฆแล้วเนี่ย ก้อนเมฆเนี่ยมัน ไม่มีที่รองรับ ก็ต้องตกลงมา ตอนนี้แก๊งนางฟ้าก็เลยกลายเป็น นานาไรบีน่ากลายเป็นนางมารไปแล้ว นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าภายในแก๊งนางฟ้านั้นจะมีนางนางมารซ่อนตัวอยู่บ้างหรือเปล่า แต่ผมขอเตือนสติ การตั้ง ชื่อแก๊งตัวเองว่าแก๊งนางฟ้านั้นจริงๆก็เป็นประหนึ่งการดูถูกเหยียดหยามสังคมด้วย เพราะว่าคำว่านางฟ้านั้นจริงๆแล้ว ในยะที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงความงาม นางฟ้าคือคนที่ดีสวยงามทั้งร่างกาย และจิตใจ นางฟ้าบางคนอาจจะไม่สวยอย่างนานาไรบีนาแต่ว่าจิตใจสวยงามมาก นะฮะ เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยตอนนี้เนี่ย เป็นผู้หญิง ลงไปช่วยเหลืองาน